สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกันวันนี้วันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ช่องปอนด์บ้าน YouTube ยังเกาะติดอยู่กับการช่วยชาวนาไร่ละพันตกลงรัฐบาลจะช่วยหรือไม่ช่วย วันนี้มีข่าวดีมาบอกครับ ไร่ละพัน แนวโน้มมีโอกาสจะได้แน่ครับ แต่อาจลดจำนวนไร่ลงนะครับอาจจะได้ไม่ถึง 20 ไร่สูงสุด 20,000 บาทนะครับ เมื่อวานนี้ 11 พฤศจิกายนมีข่าวออกมาทางสื่อแล้วนะครับเราก็รวบรวมข่าวเราจะสรุปให้สั้นเพราะว่ามีท่านผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาบอกว่าพูดยาวไปเอ้าสั้นๆก็ได้ครับเมื่อวานนี้สรุปล่าสุดเลย 11 พฤศจิกายน 2567 นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว เราจะเอาเนื้อๆเลยนะครับเอาที่พี่น้องต้องการเลย โดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรบอกว่าการช่วยชาวนา อาจจะเป็นการผสมผสานกันระหว่าง โครงการปุ๋ยคนละครึ่งและไร่ละพันนะครับ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์บอกว่า ท้ายที่สุดแล้วที่ประชุมนบข.ได้ให้คณะอนุกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติด้านการผลิตซึ่งมีตนเองเป็นประธานมาทบทวนรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้จากการหารือกับนายกสมาคมชาวนาไทยก็เห็นด้วยว่าน่าจะเป็นการผสมผสานกัน เราจะไม่ยกเลิกไร่ละ 1,000 บาทแต่รูปแบบจะมีการแบ่งสัดส่วนอย่างไรอาจจะกำหนดจำนวนไร่ลดลงเพื่อที่จะเอา บางส่วนไปช่วยปุ๋ย บางส่วนไปช่วยปุ๋ยคนละครึ่ง ฉะนั้นต้องรอในที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตสรุปก่อน และจะเสนอเข้าที่ประชุมนบข.อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามโครงการนี้จะช่วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอยู่ดีต้องมาดูว่าควรจะเป็นรูปแบบไหนที่จะเกิดประโยชน์สูงสุดและตรงกับความต้องการของเกษตรกร โดยคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตจะมีการประชุมเร็วๆนี้ นี่คือข้อสรุปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวเมื่อวานนี้ 11 พฤศจิกายน 2567 ก็คือ มีแนวโน้มจะช่วยชาวนาแบบผสมผสานระหว่าง ปุ๋ยคนละครึ่งก็ทำโครงการนี้ก็ทำปุ๋ยคนละครึ่งไร่ละพันก็ทำ โดยจะกำหนดสัดส่วนจำนวนไร่ลดลงเพื่อที่จะให้มีงบเพียงพอ ทำทั้งสองอย่างก็คือปุ๋ยคนละครึ่งก็ทำ ไร่ละพันก็ทำนั่น หมายความว่า โอกาสที่พี่น้องชาวนาจะได้ มันมีค่อนข้างแน่แล้วแต่ว่าจำนวนไร่ละพันเนี่ยอาจจะลดจำนวนไร่ลง ลดลงเหลือกี่ไร่ จะได้กี่พันต่อครอบครัวก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปเพราะจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติด้านการผลิตไวๆนี้ครับเมื่อประชุมเสร็จและได้ข้อสรุปก็จะเสนอต่อที่ประชุมนบข.ต่อไปติดตามข่าวกันต่อไปอย่างไม่กระพริบตาครับสำหรับพี่น้องชาวนา ไร่ละพันยังมีหวังครับ สวัสดีครับ